ทำไมเก็บเงินไม่อยู่เคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองไหมคะจริงๆแล้วเป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะเคยถามตัวเองนะคะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะเราก็มีรายได้นะเราก็ใช้จ่ายประมาณนึงนะแต่ทำไมเก็บเงินไม่เคยอยู่สักทีซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะกับเราในฐานะคนไทยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะกับเด็กจบใหม่คนทำงานมาสักระดับหนึ่งแล้วคนที่มีภาระคนที่เป็นพ่อแม่หรือลูกเด็กเล็กแดงหรือแม้แต่คนใกล้เกษียณนะคะทุกคนมีปัญหานี้เหมือนกันทุกเพศทุกวัยทั่วโลกนะคะดังนั้นวันนี้นะคะจะพามาดูค่ะว่าถ้าเรารู้สัก 5 อย่างเนี่ยเราจะเก็บเงินอยู่มากขึ้นแน่นอนนะคะอย่างแรกก็คือถ้าเราไม่มองข้ามการทำงบประมาณค่ะการทำงบประมาณหรือว่าทำ budgeting เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเหมือนกับคุณครูระเบียบเลยค่ะที่มาคอยตีกรอบวินัยการใช้เงินให้กับเราเองแต่ว่าถ้าเราไม่ทำงบประมาณนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยใช้จ่ายเงินโดยไม่รู้นะคะว่าเงินที่ได้มากับเงินที่ใช้จ่ายไปสุดท้ายแล้วเนี่ยเราใช้ไปมากกว่าที่หาได้หรือเปล่าและเราก่อหนี้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่หรือเราใช้เงินกับสิ่งของไปมากน้อยแค่ไหนแล้วในแต่ละเดือนนะคะซึ่งการทำงบประมาณถือว่าเป็นจุดตั้งต้นสำคัญสำหรับใครที่อยากจะเก็บเงินให้อยู่ค่ะวิธีการง่ายๆนะคะถ้าเราพอรู้อยู่แล้วว่าเรารายได้เท่าไหร่เราลองดูนะคะว่าเงินเข้ากระเป๋าจริงๆมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ารายได้ 20,000 รายได้ 30,000 แต่ว่าเงินเข้ากระเป๋าอาจจะไม่ถึงก็ได้ค่ะเนื่องจากว่าเราอาจจะมีการหักประกันสังคมหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าหักภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆหรือว่าภาระหนี้สินนะคะดังนั้นถ้าเราคำนวณแล้วว่าเงินสุทธิที่เข้ากระเป๋าเราเช่นรายได้ 30,000 แต่เข้ากระเป๋าจริงๆเนี่ย 20,000 บาทเราก็เอาเงินนี้ตั้งต้นไว้ค่ะหลังจากนั้นลองจัดสรรงบประมาณของตัวเองดูนะคะว่าเราเนี่ยนะคะใช้เท่าไหร่กับของที่จำเป็นได้บ้างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านค่ารถหลังจากนั้นก็หักส่วนนี้ไปก่อนค่ะเหลือเท่าไหร่นะคะลองมาจัดสรรดูนะคะว่าเราสามารถแบ่งเงินก้อนที่เหลือมาเก็บออมหรือว่าใช้จ่ายกับสิ่งที่ให้ความสุขกับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนค่ะการทำงบประมาณเอาไว้ให้ชัดเจนนะคะก็จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บเงินอยู่ได้มากขึ้นเพราะเราแบ่งเลยนะคะว่าเราจะออมเท่าไหร่ของรายได้ที่เราได้รับในแต่ละเดือนค่ะข้อที่2นะคะก็คือต้องไม่พึ่งบัตรเครดิตมากจนเกินไปค่ะจริงๆแล้วบัตรเครดิตเนี่ยนะคะมีทั้งคุณอนันต์แล้วก็มีทั้งโทษมหันต์ในบัตรบัตรเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลก็ตามทำไมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราจ่ายเต็มจ่ายตรงกับบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราจะได้รับประโยชน์มากมายทีเดียวอย่างเช่นบัตรเครดิตเราก็จะได้คะแนนสะสมบางครั้งก็จะได้ cashback หรือว่าเงินสดคืนหรือบางครั้งก็จะได้ของแถมหรือว่าของที่เป็นของสมนาคุณอีกด้วยตรงกันข้ามนะคะถ้าเราไปจ่ายแค่ขั้นต่ำนะคะเฟิร์นมีตัวเลขมาฝากกันจะได้เห็นว่าการจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตน่ากลัวแค่ไหนสมมตินะคะว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตแค่ 10,000 บาทค่ะดอกเบี้ยบัตรเครดิตวันนี้ประมาณ 6% ต่อปี แต่ถ้าเราจ่ายขั้นต่ำซึ่งปัจจุบันนะคะอัตราการจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 8% นะคะนั่นแปลว่าเดือนแรกเราก็จะจ่าย 800 บาท เดือนต่อๆไปก็จะจ่าย 8% ของเงินก้อนที่เหลือ เชื่อหรือเปล่าว่าการจ่ายขั้นต่ำแบบนี้จะทำให้เรานะคะต้องคืนหนี้บัตรเครดิตทั้งหมด 111 เดือนทีเดียวค่ะ หรือว่ากว่า 9 ปี ทั้งที่มูลหนี้จริงๆนะคะแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเวลาเราจ่ายหนี้บัตรเครดิตนะคะ เขาจะไปหักทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ และยิ่งระยะเวลานานเท่าไหร่ ดอกเบี้ยก็จะยิ่งถมต้นไปมากเท่านั้น การจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยแบบนี้ก็เลยอันตรายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นระวังค่ะ อย่าพึ่งพาบัตรเครดิตมากจนเกินไป แต่ว่าถ้าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ต้องจำ2คำให้ดี จ่ายเต็มและจ่ายตรงค่ะ 3 ก็คือไม่ให้ความสำคัญกับกองทุนสำรองฉุกเฉินนะคะ หรือว่าตัว emergency fund ค่ะ เงินสำรองฉุกเฉินแปลว่าเรามีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้อุ่นใจ สามารถใช้จ่ายได้ยามฉุกเฉินนะคะ ซึ่งโดยปกติก็จะอยู่ประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน ถ้าเราคำนวณแล้วนะคะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเดือนนึงประมาณ 10,000 บาท เราก็ควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ประมาณ 30,000 ถึง 60,000 บาท เก็บไว้ในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงนะคะ แต่อย่าเอาออกมาใช้ถ้าไม่ฉุกเฉินค่ะ แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่เก็บเงินไม่อยู่ก็เพราะว่าไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ เช่นเจ็บป่วยต้องไปหาหมอ ต้องใช้เงินสดก็ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน หรือบางครั้งนะคะอาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือไม่ก็มีปัญหาที่จะต้องช่วยเหลือทางบ้านทำให้เราเองนะคะต้องไปควักเงินเก็บออกมา ควักเงินของเราที่ตั้งใจเก็บไว้ในวัยเกษียณ ตั้งใจที่จะเก็บไว้เพื่อเป้าหมายทางการเงินบางอย่าง หรือว่าตั้งใจเก็บออมเอาไว้เพื่อให้ตัวเองสบายในอนาคตนะคะ การที่เราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินแบบนี้ หลายคนก็อาจจะสามารถเอาเงินเก็บมาใช้จ่ายในยามจำเป็นได้ แต่ว่าก็มีอีกหลายคนค่ะที่ไม่สามารถที่จะนำเงินเก็บมาใช้ได้ เพราะไม่มีเงินเก็บทำให้เขาต้องไปก่อหนี้และหนี้ที่ต้องการเงินด่วนๆส่วนใหญ่ก็จะดอกเบี้ยสูงด้วยนะคะ เพราะว่ามักจะเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน หรือบางคนหนักกว่าก็คือไปกู้นอกระบบ ซึ่งนั่นก็จะเป็นตัวทำลายความมั่งคั่งในอนาคตทันทีค่ะ ดังนั้นถ้าอยากเก็บเงินให้อยู่ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนก่อนนะคะข้อที่ 4 นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเงินเก็บก็เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า compound interest นะคะดอกเบี้ยทบต้นแปลว่าถ้าเราเนี่ยเก็บออมและลงทุนไปเรื่อยๆ ดอกผลของเงินออมและเงินลงทุนของเราจะเข้ามาทบต้น แล้วก็สร้างดอกผลก้อนใหม่ที่ใหญ่ขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ คิดง่ายๆค่ะ สมมติถ้าเราเอาเงินก้อนเดิมเลย กับที่เราติดหนี้บัตรเครดิตที่เราบอกว่าติดหนี้ 10,000 บาทเนี่ยนะคะ จ่ายขั้นต่ำต้องใช้เวลา 111 เดือน ถ้าสมมติเราไม่เป็นหนี้เรารู้แล้วว่าของสิ่งนี้มันไม่จำเป็นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรูดบัตร เพราะว่าเรายังจ่ายไม่ไหว ตรงกันข้ามค่ะ เรากลับนำเงินก้อนที่เราได้มาเนี่ยนะคะ ไปเก็บออมหรือว่าลงทุน ถ้าเราลงทุนด้วยเงิน 10,000 บาทนะคะ แล้วทิ้งไว้นิ่งๆ 111 เดือนหรือประมาณ 9 ปีนะคะเชื่อหรือเปล่าว่าแค่เก็บไว้เฉยๆเนี่ยนะคะ เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยก็ทำให้เงินก้อนนี้ไต่ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเราเรียนรู้เรื่องการลงทุนนะคะ ก็จะเห็นดอกผลของ compound interest หรือว่าดอกเบี้ยทบต้นมากขึ้นไปอีก เช่นสมมติถ้าเราลงทุนในกองทุนหุ้นโลกนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์สำคัญของโลก เช่นตลาดหุ้นหรือว่ากิจการที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น หรือว่าในฝั่งของเอเชียก็ตาม ซึ่งผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7% ต่อปี เงินก้อน 100,000 บาทนี้นะคะ ผ่านไป 111 เดือนหรือว่า 9 ปีกว่าๆ ก็จะโตไปเป็น 154,000 บาททีเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราแค่เปลี่ยนรูปแบบจากการใช้จ่ายเกินไปมาเป็นเก็บออมให้มากเข้าไว้ เงินก้อนที่เราจะเสียกลับกลายเป็นเงินก้อนที่เราจะได้ด้วยซ้ำค่ะ สุดท้ายนะคะข้อ 5 นะคะสำหรับคนที่มักเก็บเงินไม่อยู่ก็เพราะว่าเขามักจะมองข้าม แล้วก็ประเมินความสำคัญของการมีประกันต่ำเกินไปค่ะคำว่าประกันเนี่ยนะคะก็บอกชื่อตามตัวอยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นการป้องกันหรือว่าเป็นการกันไว้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะประกันที่มักจะทำกันแล้วก็คุ้นเคยกันก็เช่นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพ เพื่อป้องกันว่าถ้าเราเป็นอะไรไปนะคะก็จะไม่ต้องลำบากคนข้างหลัง หรือว่าถ้าเราเจ็บป่วยไปก็จะไม่ไปกัดกินเงินของเรามากจนเกินไป หลายคนมองว่าประกันเนี่ยนะคะเป็นเบี้ยจ่ายแล้วทิ้ง เช่นประกันสุขภาพ หรือไม่ก็เป็นเบี้ยที่จ่ายไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เช่นประกันชีวิต แต่ทราบหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเงินก้อนนี้เนี่ยนะคะ เวลาเราจ่ายไปเนี่ยก็เหมือนเป็นการวางแผนให้กับเราไปโดยปริยายค่ะ อย่างเช่นตัวประกันสุขภาพนะคะ ถ้าตัวเราเองเนี่ยนะคะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะล็อกค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพผ่านการทำประกันได้นะคะ เช่นสมมติเราทำประกันเบี้ยปีหนึ่งประมาณสัก 20,000 บาท อย่างน้อยเราก็รู้นะคะว่าแต่ละปีเราจะเสียค่าสุขภาพของเรา ถ้าเจ็บป่วยหรือไม่ก็ตามแค่ประมาณ 20,000 บาท ก็คือเบี้ยประกันที่คุ้มครองสุขภาพ ปีไหนไม่เจ็บป่วยก็ดีไปนะคะ เราก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ แม้ว่าจะต้องเสียส่วนของเบี้ยประกันทิ้งไป แต่ปีไหนถ้าเราเจ็บป่วยหนักๆค่าใช้จ่ายสูงเป็นหลักแสนหรือมากกว่านั้นนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าเราจ่ายเบี้ยประกันที่คุ้มครองสุขภาพของเราไว้แล้วปีละ 20,000 กว่าบาทเป็นต้นค่ะดังนั้นอย่ามองข้ามประกันไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพหรือว่าประกันชีวิตนะคะและนั่นก็เป็น 5 อย่างนะคะที่จะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราไล่ลำดับตรวจ checklist ของตัวเองไปทีละข้อแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถเป็นคนที่มีเงินเก็บมากขึ้นได้ไม่ยากเลยนะคะใครเก็บเงินได้มากน้อยเท่าไหร่แล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ